หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
ที่แบบมีการคงการขอตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไง
อ๋อ ก็ ล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งส่งมาอยู่เหมือนกันค่ะว่าเขาได้ไปแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ถามกันว่าตกลงแบบมีข่าวออกไปเนี่ยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สงสัยกันน่ะค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ก็เขาก็ตอบเพื่อนไปแล้ววันนี้ก็พิมพ์มาให้ดูอะค่ะว่าขอจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยก็เหมือนกับว่าเตรียมการอยู่
ค่ะ
แต่ว่าวางแผนอยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรในกับสิ่งที่เขาตอบกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเป็นตอนช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะตอนนั้นหลายคนอาจจะยังไม่เชื่อรวมถึงตัวพี่ใหม่ก็ยังแบบช็อก
ก็ยังไม่เชื่อเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนเราเนาะมันก็สามารถแบบว่าพูดไปได้อย่างเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าตกลงเฮ้ยเขาพูดเล่นหรือพูดจริงหรือว่าในสิ่งที่แบบเพื่อนแซวตกลงมันเป็นยังไงก็ไม่อยากคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่ทุกคนได้ถามเขาแล้วเขาตอบมาแบบนี้เราก็ถือว่าเราขอบคุณมากๆแล้วก็ happy แล้วก็ขอบคุณครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทางครอบครัวว่ายังไงบ้าง
ครอบครัวใหม่หรือเขาคะ
ครอบครัวทั้งสองฝ่าย
ครอบครัวเขา ครอบครัวเขาอยากให้แต่งงานกันอยู่แล้วนะคะครอบครัวเขาก็
ค่ะ
พูดกันอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่จะมีหลานอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ happy อะไรอย่างเงี้ยก็เอาทุกๆอย่างมาแบบเป็นการจองมั่นหมายเหมือนนะเหมือนนะคะแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าคุยกันอย่างทางการส่วนครอบครัวใหม่ก็ เขาก็ค่อนข้างเชื่อกับข่าวเหมือนกันก็เลยคิดไปว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีเร็วๆนี้แน่แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว ไม่ได้บอกเนี่ยคือยังไม่ได้คุยกันอย่างทางการค่ะ
เตรียมการไปถึงไหนแล้วในส่วนของตัวเราคะ
ของใหม่เนี่ยใหม่ยังเฉยๆอยู่นะคะไม่แน่ใจว่าตกลงมันจะชัวร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขากับพวกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เจอกันในกลุ่มพวกนักแข่งรถด้วยกันอยู่ก็น่าจะคุยแล้วก็ได้ปรึกษากันบ้างเพราะว่าทุกคนในแก๊งเนี่ยแต่งกันหมดแล้วไม่รู้ว่าวางแผนอะไรกันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะไม่กล้าถาม
เพื่อนๆเราล่ะคะ
เพื่อนๆก็โอเคค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่เสียดายเหรอหมายถึงว่าเสียดายในการทำงานเพราะว่าตอนนี้ก็แบบว่าลุยงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไปว่าก็ถ้าเรามีความสามารถเนาะเราก็สามารถแบบมีครอบครัวได้แล้วก็แต่งงานแล้วก็ทำงานได้แต่ไม่แน่ค่ะทุกอย่างมันก็คือความไม่แน่นอนพูดแบบว่ากลางๆไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่ออยู่ดีๆอย่างเงี้ยคนเราถ้ายังไม่หมั้นหรือยังไม่แต่งส่วนใหญ่มันก็มีอะไรเกิดขึ้นได้เนาะ คนแต่งงานกันแล้วยังสามารถเกิดขึ้นได้ก็ save ตัวเราไว้ก่อนดีกว่าเออ
ประมาณปลายปีหน้า
พี่ใหม่ อันนี้คือพี่ใหม่ อันนี้คือพี่ใหม่ยกให้ทางฝั่งนู้นเขาจัดการดูแลอะไรอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
บ้านยังไม่ได้ไปแบบคุยอย่างเป็นทางการก็เลยยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่าเราคุยกันอย่างทางการแล้วเนี่ยก็คงอาจจะต้องช่วยๆกันน่ะค่ะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้คุยอย่างทางการก็คงอาจจะต้อง ต้องรอจังหวะแล้วก็รอทุกๆอย่างอีกแป๊บหนึ่งในการทำงานเพราะว่านี่ก็เพิ่งปิดฤดูกาลแข่งรถมาเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้เลยเขาก็อาจจะยังแบบว่าคิดเครียดกับเรื่องนั้นแต่ก็ส่งมาบอกวันนี้เหมือนกันว่าแบบได้คุยกับเพื่อนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยไหม
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าเรายังเข้าใจกันอยู่ก็อาจจะเป็นปีหน้าหรือปีมะรืนนะคะ
ใหม่คะถามถึงผลงานเซ็กซี่นิดนึงปีที่ผ่านมาดูเหมือนแผ่วไปเลย
ก็จริงๆแล้วไม่ได้แผ่วหรอกค่ะปีที่แล้วก็มีในช่วงของเมษาคือตอนนี้คุยกับผู้จัดการอยู่ว่าอยากได้แค่ปีละ1-2เล่มเท่านั้นก็เลือกหัวหนังสือแล้วก็เลือกแบบว่าแฟชั่นต่างๆแล้วก็เน้นอย่างที่ใหม่บอกคือเวลาใหม่มาทำงานอย่างเงี้ยใหม่ก็อยากแบบว่าทำเกี่ยวกับเรื่องละครหรือไม่ก็พิธีกรหรือไม่ก็งานที่เราชอบจริงๆแล้วก็เน้นอยู่แล้วว่าคือละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเซ็กซี่มันก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้คนมองเราแล้วก็เชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีก็โอเคแต่ถ้าหากว่ามันไม่มีเนี่ยเราอย่างน้อยถ้าเรามีความสามารถในการเล่นละครสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ตลอด
พี่เขาไม่ได้
โดนสั่งห้ามหรือว่าอะไรอย่างงี้ไว้หรือเปล่าคะ
ห้ามไหมเออ
ก็ห่วงนะ
อ่า
ไม่อยากให้ถ่ายแล้วก็ห่วงอยู่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าทำไมถึงแบบว่าต้องมีภาพเซ็กซี่แบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายคนอื่นเขาก็มองอะไรอย่างเงี้ยก็ห่วงนิดหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็ไม่เคยแบบว่าคุยกันว่าจะต้องห้ามหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเข้าใจว่าใหม่เป็นคนทำงานเยอะอะชอบทำงานสนุกกับงานมากกว่าค่ะ
ปีใหม่นี้จะมีแบบโปรเจกต์ต้อนรับปีใหม่เลยไหมครับให้ฮือฮากัน
ไม่แน่อาจจะเป็นช่วงเมษาค่ะ ดูอยู่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิง ซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424